บ้านเฮาก็แบบนี้แหละค่ะ ความสุขสร้างมันขึ้นมากะได้ง่ายๆ เด้อ
สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เมย์พาพี่น้องมาเบิ่งวิธีเฮ็ดน้ำพริกง่ายๆ สไตล์สาวลาวบ้านเฮา กินกับผักสดในนา แซ่บอีหลีเด้อ
สวัสดีจ้าพี่น้อง เบิ่งดู นั่นมันฮังผึ้งจ้า มาอยู่ในนาเฮาตั้งแต่ยามใดนี่ อยากลองเอาไปเอาน้ำหวานกินเด้
มุมใยทอง
โอ้
มีพิษนี่แม่นบ่ค่ะ
แม่น มีพิษ มีพิษ ระวังเด้อ
เกิดเหตุบ่คาดฝัน เอ็มบาดเจ็บขาซ้าย ภารกิจกู้ชีพกลางป่าลึก
ตามมาแล้วเด้อ ใจเย็น
บ้านเฮาก็แบบนี้แหละค่ะ ความสุขสร้างมันขึ้นมากะได้ง่ายๆ เด้อ มันดีกว่าโรงแรมหรูๆ ที่ฉันเคยพักอีกนะ
สวัสดีค่ะ พี่น้อง ตามมาเบิ่งหมาผู้พิทักษ์สาวๆ เด้อค่ะ
มีหมาเฝ้าก็รู้สึกปลอดภัย
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดบุญนำกันเด้อค่ะ ฮู้ทันจิตใจความสุขการให้ดีกว่าการยึด พระท่านว่าไว้ค่ะ
สบายดี สบายดี สบายดีทุกคนเด้อค่ะ มาเที่ยวยโสม่วนหลาย ของกินหลายคักอีหลี
งู งู งูใหญ่มาก มันจะกัดฉันไหม
หลายคนมองว่าป่าดิบแล้งเป็นแค่ที่โล่งๆ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความอันตรายบ่ต่างจากป่าชื้น ทั้งสัตว์นักล่าและสัตว์มีพิษหลายคัก การเอาตัวรอดหม่องนี้คือการเดิมพันด้วยชีวิตเด้อ
สวัสดีค่ะ พี่น้อง ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยง ก้านกล้วยเป็นเชือก ผักเลื้อยขึ้นก้านกล้วย ใบกล้วยคลุมดินเป็นปุ๋ย เกษตรธรรมชาติเด้อค่ะ
สวัสดีพี่น้อง ความสุขง่ายๆ ในชีวิต บ่ต้องไปแสวงหาไสไกล
โอ้ย น้ำท่วมข้าวเบิดแล้ว สิเอาอีหยังกินน้อปีนี้ สวัสดีค่ะพี่น้อง มีไผเคยพ้อผีกระสือไหมจ๊ะ เฮ้ย เป็นตาย้านคัก โอ้ ตอนนี้บัวงามกำลังแอบอยู่ข้างหลังต้นไม้
ไปทางใดก็มีแต่ป่า มื้อนี้บ่กลับบ้านดอก
ไปเฮ็ดอีหยัง มาลูก ดึกแล้วบ่หลับบ่นอน แม่เป็นห่วงเด้
สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้พาหมู่ต่างชาติมาเบิ่งบ้านเฮา โอ้ โตอีหยังนี่ คือมาใหญ่แท้ มาเบิ่งทางนี้เด้อ น้ำมันท่วมฮอดเอวแล้ว ได้ปลาไปปิ้งกินเด้อจ้า
เอื้อยมาทำกับข้าวกับน้องเด้อ มื้อนี้สิเฮ็ดปลาเผาแซ่บๆ ให้กิน สวัสดีพี่น้อง คนขยันอยู่หม่องใดก็ลำบาก คนขี้คร้านอยู่ไสก็สิตาย โอ้ย ยอมลำบากดีกว่าเนาะพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้นึกว่าจิบ่ได้ขุดแล้วปีนี้ แม่บอกว่าจิโป่งเยอะมาก โอ้ เจอแล้วขุมทรัพย์กุดจี่นี่แหละ แกงหน่อไม้แซ่บเด้อ
มาเบิ่งนำกันเด้อทุกคน
สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มานั่งฟังพระสอนวิธีการนั่งสมาธิจ้า
สบายดีพี่น้อง ถ้าเฮาบ่ฮู้จักความลำบากในการหาอยู่หากิน น้องๆ ก็จะบ่มีวันเข้าใจถึงคุณ
น้องๆ ก็จะบ่มีวันเข้าใจถึงคุณค่าของอาหารที่อยู่ต่อหน้า และคุณค่าของการใช้ชีวิต
สบายดีพี่น้อง ไผ่ธรรมดาพอได้ผ่านมือสานอย่างประณีต จนได้เป็นกระเจาะอันงามค่า มีราคาเป็นฮ้อยเป็นพัน
สวัสดีพี่น้อง บัวงามว่าความสุขของเฮาบ่แม่นอยู่ไสไกลดอก อยู่กระท่อมปลายนาเฮานี่แหละ มื้อนี้สบายดีฝันดีเด้อค่ะ
สบายดีพี่น้อง แต่ไก่ๆ ก็มาลักกินอาหารป่าซื่อๆ สบายดีทุกคน เบิ่งแหม ข้อยพบเห็ดปวกหนึ่งดอก พบอีกสองดอก งามแท้ๆ สบายดีทุกคน โอ้ยอ้าย เจ้าได้ยินหยังบ่ จั่งใดดีน้อ ยามใดที่เฮาคิดว่าบ่มีหยังแล้วจั่งมีเสียงแปลกๆ นี่ก็ยามเช้าแล้ว เฮาต้องไปเบิ่งบ่อนที่มันเกิดเสียงเมื่อคืนนี่ ไปนำกันบ่
สบายดีพี่น้อง บ่าวผู้ใดสิมาจีบน้อง อย่าลืมหิ้วเบียร์มานำเด้อ ส่วนคันสิมาหาอีหลี ให้เข้าพ่อเข้าแม่ซะก่อน บ่เข้าถืกทางนี้บ่ได้เด้ ค่าดองแพงเด้ สบายดีพี่น้อง บ่าวผู้ใดสิมาจีบน้อง อย่าลืมหิ้วเบียร์มานำเด้อ ส่วนคันสิมาหาอีหลี ให้เข้าพ่อเข้าแม่ซะก่อน บ่เข้าถืกทางนี้บ่ได้เด้ ค่าดองแพงเด้
สบายดีพี่น้อง แต่ไก่ๆ ก็มาลักกินอาหารป่าซื่อๆ สบายดีทุกคน เบิ่งแหม ข้อยพบเห็ดปวกหนึ่งดอก พบอีกสองดอก งามแท้ๆ สบายดีทุกคน โอ้ยอ้าย เจ้าได้ยินหยังบ่ จั่งใดดีน้อ ยามใดที่เฮาคิดว่าบ่มีหยังแล้วจั่งมีเสียงแปลกๆ นี่ก็ยามเช้าแล้ว เฮาต้องไปเบิ่งบ่อนที่มันเกิดเสียงเมื่อคืนนี่ ไปนำกันบ่
สบายดีพี่น้อง บ่าวผู้ใดสิมาจีบน้อง อย่าลืมหิ้วเบียร์มานำเด้อ ส่วนคันสิมาหาอีหลี ให้เข้าพ่อเข้าแม่ซะก่อน บ่เข้าถืกทางนี้บ่ได้เด้ ค่าดองแพงเด้ สบายดีพี่น้อง บ่าวผู้ใดสิมาจีบน้อง อย่าลืมหิ้วเบียร์มานำเด้อ ส่วนคันสิมาหาอีหลี ให้เข้าพ่อเข้าแม่ซะก่อน บ่เข้าถืกทางนี้บ่ได้เด้ ค่าดองแพงเด้
สวัสดีพี่น้อง ได้ยินเสียงหยังบ่พี่ เสียงคือหมากหินร่วงว่ะ เฮ้ย เห็นหยังอย่าทักเด้พี่ๆ เงียบๆ ไว้ ใจบ่ดีเลย ขนลุกไปเบิดแล้วเนี่ย
พี่น้องเอ้ย เบิ่งนั่นแน่ น้ำคือไหวแปลกๆ บ่มีลมเลย คือมีหยังอยู่ใต้น้ำบ่ ใจบ่ดีเลยน้อ
สบายดีพี่น้อง ไม้ไผ่เนี่ยคือสิ่งช่วยชีวิตเฮาได้เลย ใช้แค่หนึ่งลำก็เฮ็ดบ่อนพักชั่วคราวได้แล้ว จะเฮ็ดขัว
สวัสดีพี่น้อง กลับมานอนยังพื้นที่ป่าที่มีประวัติและมีตำนาน ยังมีวังเวง มีความหลอนอยู่
สวัสดีพี่น้อง เอาดินไปตัน ให้น้ำมันไหลเข้าโต้งอย่างเดียวเพื่อที่จะเอาปลา วิศวกรของชาวบ้านโดยแท้จริง
สวัสดีพี่น้อง โอ้ย อ้ายๆ ไผอยากได้เมียพี่เด้อ นอนตื่น 10 โมง มื้อแลงนอนทุ่ม 1 งานการบ่เฮ็ด
ดีพี่น้อง สาเหตุที่ยังบ่ได้ผัวก็เพราะเฮ็ดแต่แนวนี้ล่ะ ไปเลี้ยงงัวไป จั่งว่าซั่นล่ะ หมู่มีลูกไปฮอดไสแล้วก็ยังว่าบ่มีผัว เพราะมานั่งเลี้ยงงัวนี่ล่ะ ดีพี่น้อง สาเหตุที่ยังบ่ได้ผัวก็เพราะเฮ็ดแต่แนวนี้ล่ะ ไปเลี้ยงงัวไป จั่งว่าซั่นล่ะ หมู่มีลูกไปฮอดไสแล้วก็ยังว่าบ่มีผัว เพราะมานั่งเลี้ยงงัวนี่ล่ะ
สบายดีพี่น้อง สุดช็อก เงินกีบอ่อนค่าลงอย่างหนัก 20 บาทไทยแลกได้ถึง 14,000 กีบ แต่สินค้าไทยยังคุ้มค่าสุดๆ
สบายดีพี่น้อง นมกล่องใหญ่คักๆ กินนมบ่จ้า กินนมอย่างเดียวนะ อย่ากินอย่างอื่นเด้อ กินนมแทนกินเหล้าดีกว่าจ้า
สวัสดีพี่น้อง บ่ต้องหาแนวให้ปลากินยากดอก ปลูกดอกจอก ปลูกกระจับ ปลูกบัวแดงใส่บ่อ นอกจากเป็นแนวอยู่แนวกินชั้นดีแล้ว ยังขายเอาเงินได้อีกเด้
ซีมผักพาย โอ้ย ขมขนาด ขอลากินแต่หมากแตงซะ เปลี่ยนบรรยากาศ นั่งกินข้าว
สบายดีพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศ นั่งกินข้าวนอกบ้าน ไก่ก็มี หมาก็วนเต็ม สวัสดีพี่น้อง สบายดีบ่พี่น้อง บัวงามมาแล้วเด้อ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องงานแต่งสาวลาวในชนบท สินสอด 15 ล้านกีบ พร้อมควายกับหมู คิดว่าแพงบ่คะ ผู้ใดอยากกินฝีมือสาวบัวมาเด้อทุกคนเอ้ย มากินลองเบิ่งครับ ค่ะ อาหารเด็ดๆ แซ่บๆ
ก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เด้อครับ